โอ้ยคนชอบมะพร้าวเลยค่ะมะพร้าวแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว แล้วเนี่ยมัน
ถามมาก่อนสนใจแบบอื่นไหม แต่ว่าขายทีละ3ตัวนะคะ โอเคปะ
ไลฟ์สดแล้ว
แชร์ให้นะ
ไม่แขวนคอไหม มันดูมืดๆนะ ดูไกลไปว่า
ไปย่างมาเร็ว ไป เดี๋ยวตอนเย็นช่วยกันมาเร็ว อันนี้ฝากยายปูไหม
เห็นไหม
นะแล้วหรอ
เพราะเอาขึ้นไปก็ไม่กิน
อยู่เพียง ค่ะ เอ้าลืมไมโครโฟน
ทำแบบโหลอ่ะคือแบบเขายิ่งใครอยู่กันเยอะๆคนชมนะยิ่งโอ้โหเมื่อวานเห็นไหม
รอสักครู่นะครับ วันนี้เราจะ แกะกระสอบ Baby Jacket ครับ
ไม่เคยพูดเคยอีก
ก็แจ็คเก็ตของเด็กน้อยนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวที่หลังยายเอาไข่มากินให้ยายปูต้ม
งานญี่ปุ่น 45 กิโลครับ
ดีไหม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ปูทำอร่อยใช่ไหมยายทำไม่อร่อยใช่ไหมใช่ไหมไม่อร่อย เออ มาเร็ว เร็วยายเหนื่อยแล้ว
ขอปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ได้ยินชัดกันหรือเปล่าแป๊บเดียว
สวัสดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ลูกค้า วันนี้นะคะ ส้มจะมารีวิว ขุยวุย รีวิวแจ็คเก็ตนะคะ อันนี้เป็น baby jacket นะคะ เป็นงานกันหนาวเด็กนะ อันนี้เป็นงานกันหนาวเด็กนะคะ เป็นงานญี่ปุ่น 45 กิโลนะคะ เป็นป้ายนี้นะคะ งานญี่ปุ่น 45 กิโลนะ ช่วงนี้ลูกค้าส้มแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมีทุนนะคะ ก็คือว่า ตุนได้ตุนเนาะ หรือว่าเราจะซื้อไปเตรียมหน้าหนาวก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็อาจจะเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ถ้าทางตอนบนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวส้มเริ่มรีวิวเลยนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะ ลูกค้าดูชั้นผ้า ชั้นผ้านะคะ งานผ้าส้มดูจากภายนอกแล้วนะ มันก็ดูหลากหลายนะคะ เดี๋ยวส้มให้ดูนะคะงานชั้นผ้านะคะดำไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสีสันสดใสนะคะ สีสันดีดูจากข้างนอกนะ ก็จะมีพวกขนเป็ดแจ็คเก็ตขนฟีดนะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน เพราะว่ารายการนี้ส้มยังไม่เคยเปิดนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ ว่ามี งานประเภทไหนบ้างนะคะอ่ะ เริ่มเลยนะคะ ดูเตี้ยๆเนาะ อ่ะ ตัวแรกนะคะส้มว่ามันเป็นรวมวัยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ส้มก็ไม่เคยเปิดนะตัวนี้นะคะ แต่งานดูผ้าคือค่อนข้างใหม่สะอาดนะ ตัวนี้เป็นลูกฟูกค่ะ แบรนด์มีแน่นอนอะ Baby Gap ค่ะ ยืนว่ะ นี้ Baby Gap นะคะ เป็นผ้าลูกฟูกลูกค้าดู ผ้าใหม่สะอาดมาก นี่ใส่ไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรได้ช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ ลูกค้า ใครเตรียมอะไรเตรียมได้เลยนะคะ ช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ นี่ Baby Jacket นะคะ 45 กิโล ราคาเบามากนะ ช่วงนี้ เพราะมันยังไม่ใช่ฤดูกาลหน้าหนาวนะ เบาหวิวเลยลูกค้า
นี่มันอะไร
มา
ดูสิ
ลูกค้าขน ผ้าขนเป็ดนะคะ อันนี้เขาเรียกขนเป็ดไหมเธอ ฉันว่าใช่นะ นี่ อันนี้ถอดออกได้นะคะ คอถอดออกได้นะ ถ้าใครไม่อยากเวอร์มาก ไซส์กำลังดีเลยลูกค้า ไซส์100เมื่อกี้ไซส์110นะคะ เป็นไซส์กำลังขายเลยดูลูกค้า มีธงมีถุงให้ คอแกะออกได้น่ารักลูกค้า จัด
นี่อะไรอ่ะ
ผ่านไปก่อน
บอกว่าเปล่า
ได้เรื่องได้ราว เอาตัวเต็มเดี๋ยวลูกค้าหนี
อ้าวคริสต์มาสมาแล้ว
บอกคนติงตองไปละ <laughs> นี่น่ารักมาก
ของแถมของแถม
น่ารักจริงๆ
มา
นี่ลูกค้า รวมผ้าเลย รวมผ้าเลยนะคะ นี่ผ้าล่มข้างในเป็นบุขน นี่ลูกค้า เราก็ไปคัดตัวบางๆที่เป็นแจ็คเก็ตหน่อย อันนี้น่าจะเป็นเด็กโตนะคะ มันเป็นงานรวมวัยเลยนะ
ของดีนะ
งานรวมวัยเลยนะคะ
มีคุณภาพ นี่ดูลายเสื้อมันมีตัวหนังสือด้วยนะครับ
สรุปต้องยืนเนาะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
เจ๋ง
ดีอ่ะ
เจี๊ยบเลย เจี๊ยบ
เจี๊ยบเลย
ลูกชายบอกเจี๊ยบเลยไซส์100ลูกค้า ไซส์กำลังน่ารัก ไซส์กำลังดีเลย ดูผ้า นี่เบาๆนะ เบาๆ ขนขึ้นเครื่อง เดินขึ้นเครื่อง น้ำหนักไม่ได้โหลดมากนะคะ
นี่อะไร
สบายสบาย
โอ้โหขาว
หรือจะใส่เที่ยว
แบบ
หน้า หนาวเราก็ได้ลูกค้า นี่ลูกค้าต้องเตรียมนะ
นี่มันมือสองหรือมือหนึ่งเนี่ย
หมายกิฟ
ดูสีขาวแบบว่าไม่มีเหลืองไม่มีหมอง
โอ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ ขนนุ่มมากเลยนะลูกค้า ทำไมมันมืดๆวะเธอ มันดูดแสงเหรอ
แหมของเขาดีจริงๆ
นี่ไซส์กำลังน่ารักนะลูกค้าเป็นรวมวัยนะ ส้มขอแจ้งว่าเป็นรวมวัยแล้วกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราเห็นไซส์เล็กสุด110เนาะ100นะคะอันนี้ขนเป็ดนะคะ ถ้าใครทักแชทมาไม่ได้อ่านนะอาจจะเป็นแบบว่า บางทีอาจจะไม่เห็นแชทนะคะก็ทักแชททิ้งไว้ได้นะคะ นี่มีกั๊กด้วยวะ นี่ลูกค้า แอนนี่คลับอันนี้ไซส์130 นี่
อันนี้ครับอันนี้จิมโบลี
น่ารักมาก
จิมโบลีครับที่เราเห็น
ค่ะ
โรงเรียนเด็กน้อยแพงๆตามห้าง
นี่ สีแดงมาเลย
ผ้าดี
นี่ลูกค้าผ้าใหม่สะอาดมาก ไม่เหม็นนะ
แขวนไว้ซะหน่อยของญี่ปุ่นส่วนใหญ่สะอาดอ่ะ
ผ้าค่อนข้างสะอาดคอถอดออกได้นะคะคอถอดออกได้นี่ดู บางเบาอันนี้ขนเป็ดเนาะใช่ไหมเธอ
แฟชั่นแฟชั่น
อันนี้อะไรเฮ้ยเอี้ยมอ่ะ
สะบัดก่อนสะบัดก่อน
เอี้ยมเอี้ยมเอี้ยม เอี้ยมสกีหรือเปล่าเอี้ยมสกีเด็กป่ะเธอ
ไง
เนี่ย น่ารักอ่ะ
โหตัวนี้เป็นแบบ ชาวร็อกเกอร์อันนี้ชาวร็อกเกอร์
นี่
ดูสิ
เธอ
ชาวร็อกโหเจ๋งว่ะดูคน
ต้องพูดดังขึ้นมาอีกหน่อยนะ
ป้าดิครับ ป้าดิถัง
อันไหนข้างหน้าไหนข้างในนี่สนุปปี้ค่ะ
แขวนหน่อยสิ
นี่เป็นเอี้ยมแบบว่าเหมือนเล่นสกีเนาะ
หาดูซะหน่อย
เล่นหิมะ อันนี้น่าจะด้านไหนวะ
ติดตัวเธอ
อันนี้น่าจะด้านใน นะใช่ ลูกค้าน่ารักมากมันน่าจะมีเซตของมันนะ รู้สึกว่า นี่ อ่ะ นี่น่ารัก
เออเอียงว่ะเอียงมีเอียงสีแดงบ้าง โอ้สีสันสดใส พ่อแม่ติดใจ
ลูกค้า
พ่อแม่ติดใจกันไป
น่ารักแน่ๆ อ่ะแก๊ป ข้างในบุขนนะคะเบบี้แก๊ปค่ะนี่สาวน้อยเป็นรวมชายหญิงเลยนะลูกค้ารวมงานชายหญิงนะคะ สาวน้อยก็มา
มันขนนิ่มๆนี่มันตัวการ์ตูน
ขนไม่คันนะ
ในทีวีนี่หว่า
ตัวหมูเหรอ
ไอหมูแบบนี้
นี่
เรื่องอะไรนะที่คินดู
น่ารักมาก
จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว งานลาย
ขนแกะเหรอ
อันนี้ผ้าล่ม
Uniqlo ค่ะแบรนด์เยอะนะลูกค้าของเด็กส่วนใหญ่แบรนด์จะเยอะหน่อย
อะไรวะ
Uniqlo ค่ะนี่ไซส์เล็กนะของเด็กนะคะ
อันนี้เหมือนเสื้อกันฝนเลยอ่ะ อันนี้เป็นผ้าล่มเลยนะครับเฮ้ยอมไรอมไร ผ้าร่มเลย
นี่เราอยู่ที่ทะเลหรือเปล่า <laughs> นี่อะไร ใครรับรีวิวแจ้งได้นะ
บีชเป็นด็อก
ช็อกโกแลตค่ะ แบรนด์ช็อกโกแลตหรือเปล่า นี่น่ารัก อันนี้ไซส์อะไรคะ ไซส์100ลูกค้า ไซส์กำลังดีเลย กำลังขาย
ของเขาดีนะ
อุ้ยอันนี้สวยอะเท่ว่ะหัวกะโหลก
เนี่ย ผ้าหนาๆข้างหลังมีแบบเชือกเหมือนของผู้ใหญ่
มาอีกแล้วกักกัก
โอ้โหแต่ละตัว
กักขน นี่ น่ารักไหม นี่ลูกค้า
อันนี้
ขายเองเลยดีไหม
ผ้ากันลมตัวใหญ่หน่อยนึงอันนี้ เด็กโต
นี่ไซส์110เรียบหรูดูคุณชาย โอ้โห อันนี้ยังหล่อ เธอนี่หล่อมากเลยอ่ะ คุณชายมาก
อันนี้เป็น แจ็คเก็ตเสื้อกั๊กนะครับ ของกุดมีฮูด
ไซส์ เริ่ม100เนาะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ
ผ้าร่มอีกตัวหนึ่งตัวจิ๋วน่ารักใช่ มีฮูด
นี่
ขออนุญาตนั่ง
<laughs> อันนี้เด็กโต โตขึ้นมาหน่อย นี่ เป็นกั๊กนะคะ ผ้าขนค่ะ อันนี้ Uniqlo ค่ะ นี่ Uniqlo น่ารัก
สีสวยอ่ะ
Uniqlo
สีม่วงเหลืองๆมีโบด้วย
ค้าส่วนใหญ่กระสอบนี้จะออกเป็น
โบ
ขนเป็ดเนาะ อันนี้เขาเรียกขนเป็ดใช่ไหมเธอ เนี่ยผ้าเบาๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอุ่นมาก อันนี้น่าจะเป็นเสื้อกัน UV
น่ารัก
jacket ไซส์100
สวัสดีครับ
ลูกค้าหายหมดแล้ว <laughs> แจ็คเก็ตค่ะ อันนี้แจ็คเก็ตนะ อันนี้ขนเป็ด เอ้ยไม่ใช่ ขนฟรีตัวนี้น่ารักมาก ยังป้ายห้อยอยู่เลย ไซส์80นี่สาวน้อยไซส์80น่ารักมาก
มาละแบรนด์ อันนี้ดีอ่ะนี่แบรนด์ครับโทมัส
ลูกค้า มีกี่กระสอบนะ
ไฟ
มีแค่4กระสอบนะคะ มีกระสอบใหม่3แล้วก็กระสอบรีวิว1มีแค่4กระสอบนี้นะ ลูกค้า ราคานี้นะ ถูกมากบอกเลย ถ้าซื้อช่วงนี้นะ ถ้ารอซื้อหน้าหนาวนะคะ ส้มไม่ให้แล้วนะ ราคานี้นะคะ
ของดีจริง
เล่นตัวนะ บอกเลย หน้าหนาวจะขอเล่นตัวนะ
โอ้ตัวนี้คืออลังการงานสร้าง
<laughs> น่ารักนะ
ตัวนี้คือแบบว่า
ของผู้ชายก็หล่อของผู้หญิงก็สวย
เวอร์ เวอร์วังมากอ่ะตัวเนี้ย
นี่ไฮโซสาวน้อยค่ะ
ดูสิ ให้ดู ความเวอร์วังของเขา อะไรให้เล่นไปหมดเต็มไปหมดเลย นี่สองชงสองชั้นมีปงมีปก
อันนี้แบรนด์อะไรแกปป้า
กับป้า
เราน่าจะมีกระดิ่งนะ
โอ้ธรรมดา
ใช้แอปกองไหม นี่สาวน้อยไฮโซ เสือสาว นี่น่ารักไหมคะ
เฮ้ยมันดูแพงๆทุกตัวนะ
ไม่ขายเลยได้ไหมเนี่ย ไม่อยากขายแล้วอ่ะ มันแพงอ่ะ
ดูตัวนี้ดิ
มันดูสวยอ่ะ เอาไปขายเองดีกว่ามั้ง โหลูกค้า เนี่ย ส้มมีอะไรจะพูดให้ฟัง อยากฟังไหมคะ ส้มเคยไปซื้อแบบนี้นะ งานจีน หรืองาน US ไม่รู้ อีกเจ้าหนึ่งไม่ขอบอกนะคะ ทางตอนเหนือ
ตัวเหนือด้วย
ไม่อยากบอก ไม่อยากพูด พูดใบ้ว่าทางตอนเหนือซื้อมาเน่าทั้งกระสอบ ลูกค้าไปย้อนดู หน้าเพจส้มได้ที่ส้มบริจาคไปอ่ะ อันนั้นแหละที่ส้มบริจาคไปทั้งกระสอบ แล้วซื้อมาแพงด้วย 3,000 กว่า แล้วงานเน่าเน่าทุกตัว ไม่ได้อะไรนะ อ่ะ แค่นี้ อันนี้เรามาดูของเราดีกว่า
จิ๋ว
ใหม่สะอาด เจ็บแล้วเราจำไหม ก็ไม่อะ <laughs> เราต้องทดลองฮะ
กักมาแล้ว ดีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะดีไซน์ไม่ใช่แบบว่า
นี
เชยอ่ะอันนี้มันเป็นแฟชั่นแจ็คเก็ตอ่ะ
่ นี่โค้ทเด็กโตนะ เด็กโตลูกค้า
ดูสิแต่ละตัว
น่ารัก เอาไปเหอะแม่ น่ารักค่ะ ใครที่ขายงานเด็กอยู่ตุนได้ตุนเลย เพราะตอนนี้ราคาดีมากนะ ถ้าหน้าหนาวไม่ได้ราคานี้นะคะ
ดูสิ
ขายเท่าไหร่ดี ขายเท่าไหร่ดีอ๋อ
น่ารักอ่ะ
ตอนนี้มีโปรหมดวันที่ 14 นะ โปร 7.7 หมดวันที่ 14 นะคะ 45 กิโลงานญี่ปุ่นนะคะ ย้ำว่างานญี่ปุ่น เป็นงานเด็กรวมชายหญิงนะคะ ลูกค้าดูสภาพงานก่อน คือใหม่มาก ใช้ได้เกือบทุกตัวเลยนะคะ แต่งานกระสอบนะ ลูกค้ารับความเสี่ยงก็คือมันมีหัวหางกลาง แต่ที่ส้มเปิดนี้คือค่อนข้างจะใหม่นะคะ 2,700 บาท ลูกค้าเอาไปเถอะ ขาย 10 ตัวก็ได้กำไร ไม่ถึง 10 ตัวก็ได้กำไรแล้วเนาะ
นี่ ดูดีมากเลย
ตัวละ 200 อ่ะ
ผู้ปกครองเดินผ่านต้องหันน่ะ ไม่ได้หันหนีนะ
<laughs> หันควับ
เออ
หันควับ
มันสวยอ่ะมันดูดีอ่ะ
<laughs> นี่ลูกค้า
ไม่ใช่แบบผ้าอะไรก็ไม่รู้
ใหม่สะอาด
ดูดีไซน์มันโอเคนะ
ถ้าค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้า
ใส่10ตัวนี้ดูสิ
ถ้าอยากว่าอยากเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยลูกค้าก็ซักรีดหอมๆนะ
ยังไงวะ
โอเคเลยนี่กั๊กน่ารัก นี่ น้องภูน้องภู ค่ะ
ดูสิ
รวมชายหญิงได้หมดเลย นี่ อันนี้คล้ายถุงนอนเลยเนาะ ใช่ปะ นี่ถุงนอนเบบี้ค่ะ นี่ เตรียมไว้เลยลูกค้า
เดี๋ยวไว้เลยเสื้อกันลม
ปีนี้หนาวจัด
ใช่ไหม
หนาวมาก หนาวมากไหม
โอ้โหสวยทั้งนั้น ก็หน้าหนาวทุกปีก็ไม่พอขายอะเราอะ เกลี้ยง
บอกว่า ทำมือขวิดขวิด
กราฟิกน้อย
นี่สีเขียว
เออสวยป่ะ อันนั้นเขาเรียกเขียวอะไรอ่ะ
เขียวมิ้นท์เหรอเขียวมะนาวอันนี้ไซส์
ไม่ใช่
Uniqlo นะคะอันนี้ Uniqlo นะคะลูกค้า แบรนด์มาอยู่แล้วนะคะแบรนด์
เออคนเยอะ
นี่ขนเป็ดนะ
มากแต่ละตัวสุดยอดเลย
น่าจะได้ กี่ตัวเดี๋ยวนับอีกทีหนึ่งนะคะ
ชื่อ
นี่ ลูกค้า โหยเท่มากขายได้แบบ ถามว่ามีตำหนิไหมส้มเห็นมีตำหนินะมีอยู่นะเนี่ยเหมือนอย่างตัวเนี้ย มันลอกอ่ะอันนี้ให้ดูตรงๆเลยว่าเนี่ยเพิ่งเห็นตำหนิตัวเนี้ยมีลอกมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยเพราะว่ามันโดนอัดมามีความลงความร้อนนะลูกค้า
อืม ยี่ห้อ L E L L E L
อุ้ยสีม่วงนี่ก็สวยว่ะ
เออมีลูกเล่นเขียนอะไรก็เฮ้ยแย่งแย่ง
นี่ ฮูด อ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
ฮูดถอดได้ลูกค้านี่ไซส์เด็กน่าจะไซส์80 90น่ารัก สีม่วงนี่น่ารักมาก ชอบ
ผ้าร่มแบบบางๆเดินห้าง
อันนี้ Uniqlo ไซส์80
ใส่เดินห้างได้ นี่กันแอร์ ขี่จักรยานตอนเช้า
Uniqlo ไซส์ 80ขี่จักรยานด้วยเหรอ
พาเด็กๆออกกำลังกายนะครับ นี่เอลซีดีไซน์สวยนะ
พูดอะไร
ตัวมันดู เท่อะ แต่ดูแพง
โอ้ที่แขวนไม่พอ
ไม่ต้องแขวนแล้ว
เอ้ยนี่อะไรชุดหมีน่ารักมากเธอ
เออ
คิดสู้ไซส์80ดู น่ารักอ่ะหมีน้อยเดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก นี่ลูกค้า
ตาของผมบ้าง
นี่ แล้วใหม่มากใหม่
โอ้โห เปิดดูสิข้างในมีอะไร
ใหม่มาก
ดูมีหลายชั้นเหลือเกินโอ้โหเนี่ย
นี่มาแล้ว
มาอย่างดี
ไฮโซโก้เก๋มาอีกแล้ว
ยี่ห้ออะไร Super Natural
คิวบูค่ะคิวบูไซส์120เนี่ย
บ้า
ไซส์เด็กโตจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะลูกค้าไซส์กำลัง นี่ดูความใหม่กริบ ดูลูกค้าคือใหม่มากไฮโซมากเลยตัวนี้
เออ เออ
สวย
ใช่ดูอันนี้บ้าง
มีแค่4กระสอบนะ
จะ
ที่จัดโปรนะคะตอนนี้ว่าง 4กระสอบ
ผมมาแล้วครับ
ใครอยากเหมาเหมาได้เลย นี่ ไงอย่างหล่อ
เออดิ
เฮ้ยนี่อะไรอะเสื้อ
เฮ้ย
ชุดสกีเด็กเหรอ
นี่ผู้หญิงใส่ได้เลย นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
เสื้อโค้ทใช่ไหม
ผู้หญิงใส่ได้เลย
ใส่กับเลกกิ้งอันนี้
ว้า
นี่ไซส์50มาอีกแล้วชุดหมี น่ารักลูกค้าดูความขาวนะ ดู ผ้าขาวมาก
ข้างในเขาเล่นลายเล่นชั้นเล่นอะไรเลยนะ เนี่ยข้างในมีแบบ คอชั้นในคอชั้นนอกอะไรเงี้ยครับ
นี่อะไร เนี่ยไซส์
แล้วผู้หญิงน่ารักเชียวพี่ก็กลับไป
นี่ เท่ๆดูลูกค้า สวยไหม ดูใหม่ ความใหม่ไม่ต้องพูดเยอะ
แนวสปอร์ตแนวสปอร์ตคล่องแคล่วกีฬานี่เด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับ
ต้องลอง ใครไม่มั่นใจมาดูงานจริงได้นะคะถ้าตัวไหนเปิดกระสอบแล้วอ่ะถ้ายังไม่มีใครรับรีวิวอ่ะลูกค้าเข้ามาดูงานจริงได้เอ้ยสะอาดจริงเปล่าไหมคะพ่อค้านี่โมหรือเปล่า มาดูเอามาดูค่ะ
อันนี้ขนอะไรกันมาด้วย
มาดูก่อนได้
ขนอะไรอ่ะใครรู้บอกด้วย
อยู่กรุงเทพนะคะร้านนะอันนี้เปื้อนหน่อย รามอินทราซอย8นะคะลูกค้า <coughs> อยู่ติดถนนใหญ่เลยลูกค้าเดินเข้าซอยหรือขับรถเข้ามานะ ประมาณ100 เมตรเท่านั้นค่ะนี่
ถึงด้วย50 เมตร
50 เมตรเอง แค่นี้ไฮโซ ไฮโซโกเกร คลาชายหญิงลูกค้าสวยมากมาอีกแล้วนี่แต่อันนี้เด็กโตหน่อย
งานดี เปิดสิ
นี่ออกแฟนซีหน่อยตัวนี้น่ารักดู มันดูมืดๆนะ
ดูงาน แขน ว้าว
นี
ละเอียด่ดีมาก
สวยเนาะ
ดูญี่ปุ่นนะใครผิดหวัง
ใหม่มาก นี่ ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอไม่เป็นไรลูกค้าสนใจทักแชทนะ
แก๊ป
เอ้ยนี่มันเป็น bodysuit เด็กน้อยดูเอ้ยใส่ตัวเดียวจบเด็กกำลังเดินค่ะ
ของแก๊ปครับแก๊ปเด็กน้อยแก๊ปคิดส์
แบรนด์มีทั้งแบรนด์ชั้นนำแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นนะคะลูกค้ามีทั้งแบรนด์ชั้นนำแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นนะบางตัวเราไม่ได้พูดแบรนด์นะคะลูกค้าเน้นดูดีไซน์นะดีไซน์สวย โอ้อันนี้ก็ bodysuit จ้า นี่ ใส่เล่นสกี ใส่หน้าหนาวนี่อันนี้น่าจะเป็นเด็กโตนะ อันนี้ถอดออกได้ไหม
นี่อะไรอ่ะน่ารักจัง
อันนี้ ชุดสกีลูกค้าสกีเด็กน่ารักมาก
นี่เล่นยังไงอ๋อ
นี่เด็กโต อันนี้น่าจะประมาณกี่ขวบได้
ไหน
5 6 7 ขวบเนาะ10
โอ้
ขวบน่าจะขาสั้นไป
ดูนี้สิ
นี่
โอ้
ลูกค้า
น่ารักอ่ะ
คือต้องเอาแล้วแหละแม
โอ้มาเป็นเซ็ต
่เร็วสวย
สีชมพูด้วยนี่
ไปเก็บรายละเอียดนิดนึง
น่ารักอ่ะ
นี่ มี sweater hood ปนมานิดนึง มันรวมเนาะอ่ะป้ายนี้ป้ายนี้นะ
เฮ้ยของผู้ใหญ่เลย
นี่
เด็กเลยมันจะโตขนาดนี้
เด็กโต
นี่มีของแถมอีกแล้วของผู้ใหญ่แจ็คเก็ต
มาอีกแล้ว
แจ็คเก็ตครับ
นี่เด็กโตขึ้นมาหน่อยรวมวัยเลยค่ะลูกค้ารวมวัยนะตัวนี้นะ
มีแนวคาวบอยหนังหน่อยนะ
นี่ งานรวมวัยเลยนี่นี่ ใหม่กริบ
ใส่ถ่ายรูปให้ระเบิดระเบ้อ เอ๊ะพูดถึงเมื่อวานซิเมื่อวานเรา ไลฟ์รีวิวเสื้อยืดไปหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องถามนะ <laughs> รอรอบหน้านะ นี
หมดไปแล้ว 2-3 กระสอบอย่างรวดเร็ว
่ นี่ สวย
อันนี้ก็ น่าจะออกเร็วเหมือนกัน
เนี่ยลูกค้า เอ้ย นี่อะไร พี่แชมป์ พี่แชมป์มาแล้วค่ะ พี่แชมป์ไซส์110พี่แชมป์มา นี่
มันก้าวกลับไป
ใส่ไปเที่ยวเหนือก็ได้นะ แบบเนี้ย แบบ ที่ขึ้นเขาหนาวๆอ่ะลูกค้า ใส่ตัวนี้นอนใส่เนี้ย จบ ตัวเดียวจบ ไม่ต้องใส่หลายตัว พันตัว
น่ารักนะแต่ละตัว
เออ น่ารักมาก งานเด็กลูกค้า ส้มชอบนะ นี่ นะ
ตัวนี้สี่
มาอีกแล้ว
ใส่หมวกเป็นหมีแล้วหมวกครับ
นี่ มีเปื้อนนะ ตัวนี้มีเปื้อนนี้ซักได้ลูกค้า นี่
แต่ละตัวดูดี
สีสัน เด็กต้องเน้นสีสันนิดนึง ไซส์80แต่ดูตัวโตนะ เพราะมันเป็นชุด bodysuit นี่ เป็นไง เป็นชุด bodysuit นะลูกค้าดูงาน น่ารัก กริป งานสวยนะ
ดี
คุณนายมาอีกแล้ว
นาย
คุณนาย
นาย
นี่
นาย
ชุดสาวเกาหลี เกาหลีญี่ปุ่น น่ารัก น่ารัก นี่ อันนี้น่าจะไซส์80ได้นะ
จัดไปนี่ยังไม่ได้ใส่มาเลยมั้งเนี่ย
ไซส์80
ไปห้อยกันไปเลยทีเดียว
ใช่ กักมา
งานสองตัว
กักสุดหล่อ กักสุดหล่อ
นี่เหมือนกันสองตัวไม่เอี่ยม
เลือกมาแล้วฟูสูงมาก
หา
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อยากรีวิวอันนั้น
เอาไปให้
<laughs> อยากรีวิวอันนี้
ยังรีวิวเลยว่า
<laughs> อุ้ย อันนี้หัวถอดได้ค่ะ
ไม่ซื้อหรอ
นี่ลูกค้า อันนี้ไซส์อะไร ดูผ้าใหม่มากดู อันนี้ไซส์อะไร
ระหว่างเลือกเอาไซส์ดูนี้ก่อนเตรียม เด็ก น้อย
ไซส์50 ถึง 70 เซนนะ นี่ลูกค้า น่ารัก อันนี้ยังใหม่อยู่เลย
ไอ้นี่มันเหมือนวูดดี้เลยป่ะ โอ้มาเวอร์
คนฟีดคนฟีด นี่ มีหู มีหู ลูกค้า confirm ว่าใหม่สะอาด เล่นเลยลูกค้า
สเวตเตอร์
อันนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยค่ะ ว่างกระสอบใหม่3กระสอบนะ แล้วก็กระสอบรีวิวนี้อีก1 ถ้าใครไม่อยากลุ้นรับรีวิวไปลองดูก่อน นี่เด็กโต
สีดำ เข้มขรึม เนี่ยอะไร
นี่คละชายหญิงนะคะ
เนี่ยอะไร
รวมวัยตั้งแต่ไซส์ที่เห็นนะ ตั้งแต่ไซส์80ขึ้นไปเลยลูกค้า 80 นี่น่าจะ1ขวบหรือเปล่า นี่คืออะไรดูไม่ออก อันนี้น่าจะเป็นคลุมนะ ไม่งง อ๋อ
เท่ๆใหม่ละเท่ๆ
เป็นคลุมเป็นคลุมอันนี้เป็นคลุม ไปดูเอาเอง
อ๋อ นักบินนะปะเนี่ย
นายทหาร เอี้ยม เอี้ยมทหารเด็กค่ะ อันนี้อะไร
เท่ๆเท่ๆ
นี่ กั๊กนะคะ
นี่มีดาวอันนี้มีดาว
นี่กั๊ก น่ารักมากนะคะนี่ไม่ต้องกลัวหายเลยสีนี้หาเจอแน่นอน <laughs>
นะครับ
วิ่งไปไหน
สีม่วงมีดาว
วิ่งไปไหนหาเจอ
สีสันใหม่เอี่ยม
Uniqlo ค่ะไซส์110นะอันนี้ Uniqlo นี่
นี่แนวหวานนิดนึง
ขนมาอีกแล้ว
มิ้น
อันนี้เป็น romper หรือเปล่า
มิ้นกับครีม ไอติมอะไร
อันนี้กระดุมพังนิดนึงไปเย็บได้นี่คุ้มไหล่คุ้มไหล่คุ้มไหล่สาวน้อย
สาวน้อย
นี่คุ้มไหล่สาวน้อยนะอันนี้ มีฮูดแล้วก็คุ้มไหล่
อันนี้ลายไม่ใช่สกรีนเนี่ยมันเป็นถักอะตรงนี้
งานทอค่ะงานทอ
โอ้ยเจ๋งว่ะนี่ตรงนี้เลยกระเป๋า
นี่สุดหล่อ ทำ
เฮ้ยนี่เท่ว่ะ
ไมฟูเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้เท่อะ ดูดิ
นี่
แบรนด์ MPS
ผู้ชาย bad bad เขาต้องอย่างนี้จ้ะ bad bad นี่ นี่อะไร
เป็นทหารแบบ ลายละเอียดอ่อนอ่ะ สวยอ่ะ
MPS ค่ะ MPS อันนี้คลุม หมวกถอดออกได้นะคะเป็นแจ็คเก็ตเด็กอันนี้แจ็คเก็ต
นี่ต้องเป็นหมวกของอันไหนแน่ๆเลย
เด็ก นี้ป้ายห้อยของตัวนี้ปะ กั๊กเหลืองๆเมื่อกี้ ไม่มันใหญ่ไป มันมีชุดสกีชุดหนึ่งอ่ะ นี่อันนี้ป้ายห้อยอยู่เลย
โหอันนี้อลังการป่ะ ติดกระดุมก่อนติดกระดุมก่อน สักเม็ดหนึ่ง
อันนี้อะไรลงมา
ไฮโซอ่ะเนี่ย
มีเชิ้ต
อันนี้แบบ แนวไฮโซอ่ะโอ้โห กระดุมเป็นถั่วแล้วกระดุมถั่ว
นี่ นี่ค่ะใครถามหาขนเป็ดนะลูกค้า งานบางเบาสบายลูกค้าดู เบาๆของเด็กนะคะ
พารม ไม่ ครับ
อันนี้งานเด็กนะ มาเลยโปรโมชั่นถึงวันที่14นะคะ 2,700 นะใครจะเอา
สีดำ
ถ้าถึงหน้าหนาวราคานี้ไม่มีแล้วนะคะขึ้นหลัก3เลยนะ
ที่แน่นอน
ใช่ขึ้นได้ขึ้นนะ <laughs> ขึ้นได้ขึ้นหลักสามแน่นอน ล็อตหน้ามาขึ้นหลักสามเลย นี่สกีมาอีกแล้ว
สวยอ่ะ
สกีเด็กคล้ายๆสกีผู้ใหญ่อยู่ มาเอาสกีเด็กไป นี่ นี่ค่ะ น่ารักตะมุงตะมิง
ไฮโซ
โอเค
โอเค
ขนอะไรอยู่ข้างล่าง
ไฮโซตัวสุดท้าย
ดูลูกค้ากองขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวส้มนับแล้วส้มลงไลฟ์แล้วส้มจะนับอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้กี่ตัว ส้มว่ามันได้เยอะแหละ เพราะว่ามันมีขนเป็ดเยอะ งานบางๆ บางเบาเยอะนะคะ งานหนา ดู เท่ไหม โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง นี่ผู้ชายแบดบอย <laughs> ดู หล่อมาก อ่ะ ผู้หญิงชายนะคะ หญิงชายรวมวัยค่ะลูกค้า โอเค เดี๋ยวส้มลงไลฟ์นะคะ แล้วก็คลิปหน้าอะไรนะเธอ คลิปหน้า เอากระโปรงหรือโค้ชดี เดี๋ยวเราติดตามนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน สวัสดีค่ะ